สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนครับ นี่ฮะ วันนี้ ขึ้นรูปใบวายครับ กว้าง หน้าตัดกว้าง ห้าสิบ เซนครับ ห้าสิบ เซนครับ อันนี้ขึ้นเสร็จก็ ทำสีเลยครับ กว้าง ห้าสิบ เซนนะฮะ ห้าสิบเซนครับนี่ แบบอิสระนะครับ สนใจสั่งได้ฮะติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หกครับ ช่างแดงโคราชครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ